สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยวันนี้เราอยู่กันใน การแข่งขัน Ladder Wars ของเดือนมิถุนายนนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ อ่ะ ในคู่แรกนะครับ เราอยู่กับคุณปิก้านะฮะ จาก clan Mates นะฮะ ถ้าผมอ่านชื่อ clan ไม่ผิดนะฮะ เอ็ม แปด เอส นะฮะ เอ็ม แปด เอส นะฮะ Mates นะฮะ spawn อยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับผม และคู่ต่อสู้ของเขานะครับก็คืออัลวินเทนะฮะ เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งก็จะเรียกว่าญี่ปุ่นสั้นๆนะฮะ อ่าและในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Cabana Republic นะฮะ อ่า นานๆทีก็จะได้เห็น map นี้เป็น map อ่าที่เอาไว้เล่นตาแรกนะฮะ ปกติ map นี้เนี่ยมักจะอยู่ในตาท้ายๆของอีเวนต์หลายๆอีเวนต์เลยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะฮะ แต่ก็ดีแล้วครับ <laughs> อ่า จะได้มีอะไรแบบน่าสนใจแปลกใหม่บ้างนะฮะ อ่า ฝั่งสีน้ำเงินนะครับโด เสียงอะไรบึมบัมบึมบัมอ๋อ ฝั่งสีแดงนะฮะ ส่งทหารเจเวลินมายิงตึกทิ้งเลยนะครับ ป้องกันไว้เผื่อเผื่อฝั่งสีน้ำเงินอยากจะเอาทหารเข้ามาประจำจุดนะฮะ ประจำการนะครับ แต่สีน้ำเงินนี่ทำ proxy dojo ตรงนี้เหรอครับ คุณจะยึดบ่อน้ำมันตรงนี้ก่อนนะฮะ อืม ปกตินี่เขามักจะยึดบ่อที่อยู่ใกล้บ้านก่อนนะฮะ เออ ก็คงจะอย่างนั้นฮะ อ่า โรงทหารโรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนโรงนี้ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จนะฮะ อ่า ตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วยังไง engineer ถ้า engineer ออกมานี่โดนหมาคาบเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ โดดใส่เลยเรียบร้อยนะฮะ พ้นหน้าประตูแป๊บเดียวนะฮะ นิดเดียวเองนะครับ แต่ตรงนี้โอ้ยังเหลือตึกอีกหลังหนึ่งนะฮะ แล้วทหารคนนี้ว่ายังไงไม่ตายนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ได้บ่อน้ำมันไปแล้วหนึ่งบ่อนะฮะ ส่วนตรงนี้เอายังไงนี่ ฝั่งสีน้ำเงิน ฮัลโหล เอาวินเท โอ้โห engineer ออกมาตายสองคนเลยนะฮะ จากที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ สรุปก็คือคุณเสียตังไปเฉยๆพันหนึ่งนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ตรงนี้เอายังไงครับ ส่งทหารมาเคลียร์นะฮะ โอ้โห ฝั่งสีแดงไม่สนใจนะครับ เจอเปิดดาบใส่ โอ้โห ยังไม่ทันได้ฟันเลยครับ แค่วิ่งมาจ้องหน้าเฉยๆนะฮะ ก็ตายแล้วนะครับ เป็นอะไรที่โหดมากเลยนะฮะ พลังแห่งจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัย <laughs> จริงๆไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นบั๊กแอนิเมชันนะฮะ ฝั่งสีแดงนะครับ ตอนนี้เปิด มี Riptide แล้ว Riptide เขาสร้างมาจากไหน อย่าบอกนะว่าเขาสร้างท่าเรือไว้แล้ว แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้โห เอา เอ็ม ซี วี ฝั่งสีแดงจะเอา เอ็ม ซี วี ขึ้นบกนะฮะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาทางนี้เนี่ยมันต้องเหยียบกำแพงตัวเองนะครับ จริงๆนี่ควรที่จะเลาะมาตรงนี้นะฮะ อืม แล้วงี้คุณต้องสร้างกำแพงใหม่ไหมเนี่ย ก็ไม่ทราบนะฮะ ก็เป็นไปได้นะ แล้วยังไงเอ่ย ฝั่งสีน้ำเงิน ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ มีโรงรถแล้วนะฮะ โรงทหารก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ เท่าที่เห็นด้วยสายตานะครับ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย เอ้า มีโดโจคออยู่ตรงนี้คันนึงนะฮะ จอดอยู่เฉยๆนะครับ ไม่มีการเคลื่อนที่แล้วตรงนี้ อะไรเอ่ย อะไรร่วง ดูไม่ทันนะฮะ เมื่อกี้ ดูตัวตอนนี้ฝั่งสีแดงมีสนามบินแล้วครับ เปิดด้วยอพอลโลนะครับ กับ Vindicator นะฮะ ตามปกตินะครับ อ่า ตรงนี้ไง โอ้ ริบไท ริบไทจะแอบมาปล่อยทหารตรงนี้ เอาทหารยังไงเข้าบ้านเรียบร้อยครับ เทงูสู้ไม่ไหวนะฮะ ต้องถอยนะฮะ จังหวะนี้ ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ให้ทหารชักดาบออกมาไล่เคลียร์เลยนะฮะ แตกหนึ่งนะครับ นะครับ แตกสองไม่ทันนะครับ โอ้โห แต่เป็นฝั่งสีน้ำเงินที่แตกนะครับ โดน Vindicator drop bomb ใส่สามลูกเลยนะฮะ อือหือ อย่างเดือดนะครับ ตรงนี้ อ้าว สงครามปืนกลกับปืนลูกซองนะฮะ ยังไงครับ เอาอาคารยังไม่แตกนะครับ แต่เลือดแดงนะครับ แล้วตรงนี้ทหารออกมาโดนยิงฟรีๆนะฮะ เดี๋ยวก็ตายนะครับ สักพักหนึ่ง เรียบร้อยนะฮะ มาดูสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ดีกว่านะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ตอนนี้ Mecha Bay มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ขึ้น tier สองนะครับ ยังอยู่ที่ tier หนึ่งอยู่นะฮะ จังหวะนี้ เอาตรงนี้ยังไงเนี่ย ยิงกันอีกแล้วฮะ เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วใน แล้วในตึกหลังนี้มันมีใครอยู่อะ ทหารอะไรอะ ทำไมมันไม่ยิง หรือว่าออกนอกระยะ จะบอกว่านอกระยะมันก็ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่าระยะยิงของ Imperial Warrior กับ Peacekeeper มันก็เท่าๆกันนะ เผลอๆ เผลอๆนี่ Peacekeeper ของพันธมิตรนี่น่าจะใกล้กว่าเลยด้วยซ้ำนะ ตรงนี้ยังไง ย้ายตึกนะฮะ อือ โอ้โห แต่พอย้ายตึกแล้วยิงได้ไกลมาถึงนี่เลยนะฮะ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นมุมอับนะครับ มันยิงไม่ถึงนะครับ มันยิงทหารไม่ได้นะครับ ยิงได้แค่ตึกนะฮะ ตรงนี้เอา ยังไงครับ ก็ยิงตึกต่อนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงมาขยายฐานตรงนี้แล้วก็พับ เอ็ม ซี วี หนีนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ยึดบ่อน้ำมัน สีน้ำเงินไม่ยึดคืนนะครับ แต่ว่าสั่งเทงูมายิงถล่มเลยนะครับ แล้วก็บึ้มนะฮะ เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งโรงนะฮะ โรงน้ำมันนะฮะ บ่อน้ำมัน แท่นขุดน้ำมันประมาณนั้นนะ แต่ตอนนี้ Vindicator ร่วงแล้วก็ โอ้โห ยังไงครับ เทงูขึ้นฟ้าเจออพอลโลเคลียร์ อือหือ ไงครับ โอ้โห เหลืออยู่สามลำ อ้าว มีอพอลโลมาแจมอีกคัน เอ้ย อีกลำหนึ่งฮะ แล้วยังไงฝั่งสีน้ำเงินไม่ไหวนะฮะ เทงู เทงูเนี่ย ปกติเทงูหนึ่งหนึ่งกับอพอลโลไม่ได้นะฮะ เรียบร้อยครับ ต้องถอยก่อนนะฮะ จังหวะนี้ สรุปคือ สรุปคือทั้งฝูงนี่เหลือรอดอยู่แค่เทงูตัวเดียวนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็เป็นเกมระดับโปรนะฮะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ เกมระดับมืออาชีพนะครับ เป็นอีเวนต์การแข่งขันที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีเงินรางวัลให้นะ แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ากี่บาท <laughs> อีเวนต์ Ladder War เนี่ยก็จะมี ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีทุกเดือนนะ อืม แต่ว่าตอนนี้เทงโงโอ้โห หล่นคาบ้านเลยนะ โอ้โห ตรงนี้ไฟสว่างมาก จริงๆมันสว่างเกินเหตุนะฮะเนี่ย ตรงนี้ยังไงเอ่ย ฝั่งสีแดงบินกลับนะฮะ Vindicator โอเค ตรงนี้แต่ว่าอพอลโลลำนี้เนี่ยยังไงก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้วนะฮะ มาซ่อมแซมนะครับ ไม่ไหวนะฮะ แล้วเอา เอาลงจอดได้แป๊บเดียว เอาขึ้นเลยนะฮะ โอเค ตามนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ อื้อหือ ตึก ก็ไม่แตกสักที อ๋อ โรงทหารยังอยู่นะ ของฝั่งสีน้ำเงิน แล้วสีน้ำเงินตอนนี้เขาทำอะไรเนี่ย ว้าว ขึ้น tier สองแล้ว กำลังสร้าง Striker วี เอ็กซ์ อยู่นะฮะ แต่ วี เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าส่งไปโจมตีนะมันจะต้องมีตัว support นะฮะ อย่างเช่นเทงูนะ เอาตึกนี้ถูกเคลียร์เรียบร้อย แตกนะฮะ ยังไง ลำแสงแช่แข็งมา อ่า ฝั่งสีน้ำเงินขายโรงฝึกได้ทันนะฮะ ตรงนี้ทหาร Peacekeeper เปิดโล่เดินใส่เลยนะครับ แล้วก็เคลียร์ได้นะ เรียบร้อย แล้วอีกคนนึงว่าไง จะเข้าตึกไม่ทันนะครับผม โอ้โห หมายถึงว่าริปไทเข้ามาเคลียร์ไม่ทันนะฮะ แต่ตรงนี้นี่ขยายฐานแล้วนะ อือหือ จังหวะนี้รถเก็บแร่ต้องมายิงช่วยนะครับ โอ้โห สลับจากกระบะขนแร่มาเป็นปืนกลนะฮะ จังหวะนี้ แล้วไง เอาเทงู วี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับ รถเก็บแร่ก็เปลี่ยนเป็นกระบะเก็บแร่แล้วคุณทำอะไรเนี่ย คุณจะดึงไปไหนครับ เรียบร้อยครับ เอาวินเทจเสียรถเก็บแร่ไปหนึ่งคันนะฮะ โอ้โห แล้วยังไงครับ ก็ยิงโรงถลุงแร่ต่อเลยนะฮะ จังหวะนี้ เอาแล้วในบ้านหลังนี้ก็มีคนอยู่ถูกเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอ้ริปไทผมว่าริปไทแตกแน่นอนนะฮะ ถ้าหนีไม่ทัน โอเค ยังรอดอยู่นะครับ ตรงนี้มีโรงเก็บแร่ เอ้า มีโรงรถมาแล้วนะฮะ ณ จุดนี้นะครับ และตรงนี้อะไรเนี่ย Command Hub โอ้ ฝั่งสีแดงวางแผนที่จะขยายนะฮะ ส่งรถเก็บแร่มาแปลงร่างเป็น Command Hub ก่อนเลยนะ รู้สึกว่าแมตช์นี้จะไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็น่าสนใจอยู่นะฮะ บางทีการเล่นเกม rts การเล่นเกมแบบสงครามเงี้ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเดือดดาลตลอดเวลาก็ได้นะ โดยเฉพาะพวกเกมวางแผนเงี้ย เราต้องแบบ อันนี้ผมอยากจะบอกหลายๆคนมากเลยนะ วิธีการดูเกมวางแผนให้สนุกคือดูว่าเขาทำอะไรนะฮะ เขาทำอะไรบ้าง ไอ้สิ่งที่เขาเล่นเนี่ยมันสามารถที่จะโต้ตอบกับศัตรูได้ไหมอะไรประมาณนี้นะ ดูไปที่การวางแผนของเขาครับ จะดีที่สุดนะ อืม ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงมาแล้วนะครับ โอ้ เอาการเดียนมายิงเลเซอร์ใส่เลยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินต้องพับ เอ็ม ซี วี นะฮะ จริงๆ เอ็ม ซี วี เนี่ยจะถอยไปเหยียบก็ได้นะครับ แต่ถ้า เอ็ม ซี วี ถอยฝั่งสีแดงเขาก็จะถอยตามนะ แล้วรถถังการเดียนเนี่ย speed มันก็เยอะอยู่แล้วนะเอ้ยมันเยอะกว่า เอ็ม ซี วี อยู่แล้วนะ แล้วตอนนี้ฝั่ง โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินต้องเอา เอ็ม ซี วี ลงน้ำแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ลงน้ำนี่ก็คือโดนยิงพังแน่นอนฮะ จังหวะนี้เอายิงโรงเก็บแร่ เอ้ย โรงไฟฟ้าต่อเลยนะครับ รถถังสึนามิออกมาแล้วครับ แต่มามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ออกมาแค่สองคันนะฮะ แล้วกองทัพสีน้ำเงินไปไหนหมดครับ เอาไม่เหลือนะฮะ เห็นแค่นี้นะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ แตก จะสู้ไงล่ะครับจังหวะนี้ โอ้โห เป็นผมเจอขนาดนี้นี่กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะต้อง จี จี นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จริงด้วยนะฮะ คุณอัลวินเทได้กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณปิก้าฝั่งสีแดงนะครับผมในตาที่หนึ่งนะฮะ จำนวน unit เยอะมากนะฝั่งสีแดง แต่ว่าช่วงกลางเกมนี่ก็ พอๆกันนะมาแตกกันตรงนี้นะครับ แล้วฝั่งสีแดงมันก็ค่อยๆหดลงไปเรื่อยๆนะ <laughs> สิ่งก่อสร้างนะครับ ตามนี้นะครับ ทรัพยากรนี้สำคัญนะ โอ้โห มีการไขว้กันไปไขว้กันมานะ และสุดท้ายคุณปิก้านี่ก็นำโด่งไปจนจบเกมเลยนะฮะ โอเค ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ตาที่สองนะฮะ อยู่ใน map Industrial Strength นะครับผม โดยคุณปิก้านะฮะ spawn อยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ส่วนอัลวินเทนะครับ spawn อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะฮะ คราวนี้เป็นญี่ปุ่นสีส้มนะฮะ อ่า เป็นสีที่ตรงตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลยนะฮะ เพราะว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขาใช้สีส้มนะฮะ ถึงแม้ว่าชื่อจะบอกว่าเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยที่มีสัญลักษณ์เป็นสีแดงแบบนี้ก็ตามนะ นี่เป็นสัญลักษณ์ที่เอ่อผมลืมชื่อนะว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ อ่าที่หมายถึงสงครามนะฮะ แต่ว่านี่ไง อาทิตย์อุทัยนะฮะ นี่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ <laughs> โอเคครับ ฝั่งสีแดงนะครับ โอ้ สร้างโรงทหารตรงนี้เลยนะฮะ เพราะว่าระยะการสร้างนี่มันมาถึงตรงนี้อยู่นะ น่าจะสุดพอดีนะ เนี่ยเป็นกรอบแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ เป็นมุมตรงนี้ ส่วนฝั่งสีส้มนี่ก็ทำ proxy dojo ตามพิชัย อ่า ตามหลักพิชัยสงครามของฝั่งญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ แล้วก็บึ้มนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็ไล่ทำลายตึกนะครับ ตามปกติเลยนะครับ แล้วตอนนี้มีทหารถือดาบวิ่งมานะครับ ยังไงครับ เอาปืนลูกซองสกัดไว้ได้ไหมครับ ได้อยู่นะฮะ โอ้โห แล้วจังหวะเมื่อกี้นี่คือเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็โดนลูกซองเป่าน็อกดาวน์ไปนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ตายนะครับ โอ้แล้วยิงตึกหลังนี้ไม่แตกด้วยนะฮะ ต้องมายิงหลัง แต่ก็ทุยแต่ก็มายิงหลังนี้ต่อนะฮะ ขออภัยนะครับ <laughs> ลิ้นพันกันนะ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีส้มนะครับ โรงทหารมาถึงแล้วนะฮะ อ่า แล้วก็จะเข้ายึดบ่อน้ำมันนะครับ อ่า วิธีการเล่นสู้กับญี่ปุ่นเนี่ยง่ายๆครับ คุณต้องรีบสร้างโรงทหารออกมาเพื่อที่จะสร้างทหารมาสกัดนะฮะ อ่า ถ้าไม่รีบนี่ก็จะโดนก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้นี่บ่อน้ำมันแตกแน่นอนฮะ จังหวะนี้ ฝั่งสีส้มก็ไม่ยึดด้วยนะครับ ส่งทหารมายิงบึ้มนะครับ เรียบร้อย สรุปคือ ตายไปหนึ่ง สอง สาม สี่คน โอ้โห แรงระเบิดนี่คือรุนแรงมากเลยนะ ส่วนฝั่งสีแดงทำไงครับ Multi-Gunner ไอ เอฟ วี นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็น Repair ไอ เอฟ วี นะฮะ เพราะว่าเอา Engineer ใส่นะครับ ทำไมไม่ไปจอดใกล้ๆกว่านี้ครับ เอาแล้วยังไงเนี่ย มีทหารวิ่งมาอย่างงี้เจอ โอ้โห เจอจรวดเข้าไป คือปกติเนี่ยจรวดของ ไอ เอฟ วี เนี่ย damage มันน้อยอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้ามายิงทหารเนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่นะครับ มันจะไม่เหมือนเกมภาคสองนะที่เป็น unit ที่ยิงจรวดต่อต้านทหารราบนะฮะ ไอ เอฟ วี ในเกมภาคสองนี่คือยิง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยิง ยิงจรวดปกติอะทำ damage ให้กับทหารเยอะนะฮะ แต่ว่าเกมภาคสามนี่คือน้อยมากนะ เออ นะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Riptide เอ ซี วี ซึ่งย่อมาจากอะไรผมก็ลืมไปแล้วนะฮะ ขึ้นมาบนนี้น่าจะเป็นทหารเจเวลินอยู่ข้างในนะ เอามาก็จะปล่อยออกมาแล้วก็มายิงจากหน้าผานะครับ อย่างนั้นนะครับ เปิดเลเซอร์นะครับ แล้วเหมือนว่าฝั่งสีส้มเขาจะรู้ตัวนะครับ วางกำแพงอัดเลยนะฮะ อย่างนี้แล้วยังไงครับ ยิงไม่ได้นะครับ เจอกำแพงนะฮะ ต่อให้คุณอยู่บนเนินก็ยิงไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้โอ้ มีการสร้างป้อมกันไว้ด้วยนะ แต่ฝั่งสีแดงก็เจอเลยนะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ ฝั่งสีส้มแอบมา expand ตรงนี้นะครับ ยิงรถเก็บแร่ทิ้งระเบิดไปนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ต้องขายโรงเก็บแร่ทิ้งเลยนะฮะ ดีกว่าปล่อยให้มันพังนะครับ ได้เงินคืนมาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะฮะ ไอ้ดูไม่ทันนะฮะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาณจุดนี้แล้วนะครับ ยังไงครับ ปล่อย Peacekeeper ออกมาแล้วก็ยิงจรวดอัดด้วยนะฮะ โอ้โห ทำ damage ช่วยกันนะ แล้วฝั่งสีส้มเข้าไปไหนหมดครับ unit ไม่เหลือแล้วนะฮะ จริงๆจังหวะนี้นี่ไม่ต้องกดซ่อมก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนว่ากดซ่อมไว้เพื่อที่จะยื้อเวลาเฉยๆนะฮะ ดูทรงแล้ว แล้วมันก็บึ้มไปนะครับในที่สุดนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ฐานประจำการในตึก ตรงนี้ก็เช่นกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีบ่อน้ำมัน แล้วตรงนี้ เอ็ม ซี วี เอาวิ่งผ่านนะฮะ เจอทหารยืนครับ แต่ damage เข้านิดเดียวนะฮะ แล้วก็ regen เลือดแป๊บเดียวก็เสร็จนะฮะ เพราะว่าเขายึดโรงรถแล้วเรียบร้อยนะ Garage นะฮะ เป็น Tech Building นะครับ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีส้มนะ โอ้ มีเทงูออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็โดนกำลังโดนยิงอยู่นะครับ อ่า มีหุ่นคอยซ่อมอยู่นะฮะ มันยังอยู่ในระยะการซ่อมแซมของโรงรถอยู่นะฮะ แล้วยังไงครับ วิ่งอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้นะฮะ ส่วนโรงไฟฟ้านี่แตกไหมครับ ยังไงก็แตกนะฮะ ดูทรงแล้วถ้าหากว่าไม่สามารถสกัด ไอ วี ได้ แต่เหมือนว่าฝั่งสีส้มก็จะทำได้อยู่นะ ตรงนี้ก็บึ้มนะครับ ทหารตายด้วยนะฮะ อื้อหือ อ่า แล้วตรงนี้ยังไง เจเวลิน เอายิงได้อยู่นะฮะเนี่ย บึ้มนะครับ โอ้โห โรงเก็บแร่แตกนะฮะ อื้อหือ เรียบร้อยนะครับ อ่า อย่างน้อยก็เหลืออีกหนึ่งโรงนะครับ แล้วอีกหนึ่งโรง เอาตรงนี้ยังไม่ได้สร้างใหม่นะ ฝั่งสีส้มไม่แน่ใจว่าตังหมดแล้วหรือเปล่านะฮะ ดูแต่ว่าตอนนี้ทหารเจเวลิน โอ้โห เปิดเลเซอร์ยิงจากหน้าผาเลยนะฮะ เทงูจะเข้ามายิงนะครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับ ระยะยิงไม่ถึงนะ ต้องอ้อมมาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ยิงไม่ถึงอยู่ดี แล้วก็มาจ้าเอกับ ไอ เอฟ วี นะฮะ แล้วเป็น ไอ เอฟ วี ที่มี Peacekeeper อยู่ข้างในด้วยนะ จริงๆ ถ้าเอาออกแล้วยิงจรวดเนี่ยอาจจะแรงกว่าก็ได้ แล้วตรงนี้มี เอ่อ อะไรนะ Vindicator มันทิ้ง bomb ใส่นะครับ เอาเทงูขึ้นฟ้าได้ทันนะ ไอ เอฟ วี ต้องสลับไปใช้จรวดต่อต้านอากาศยานนะครับ สอยเทงูร่วงไปหนึ่งร่วงไปสองเรียบร้อยครับ ฝั่งสีส้มไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ จังหวะนี้ คงต้องกดยอมแพ้แล้วนะฮะ คุณอัลวินเทนะฮะ คุณยังจะสร้างโรงเก็บแร่ออกมาอีกเลยครับ โอ้โห จังหวะนี้ผมว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะ พับ เอ็ม ซี วี เลยนะครับ แล้วยังไงครับ มากลางตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะกดซ่อมนะฮะ โอ้ ฝั่งสีแดงไม่สนใจนะครับ ส่ง ไอ เอฟ วี มายิงโรงไฟฟ้าแล้วก็บึ้มไปเองนะครับ โอ้โห คราวนี้บึ้มทั้งหมดเลยนะ กดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ อือหือ เอามีบั๊กด้วยนะ บั๊กโมเดลจมลงดินนะ โอเคครับ คุณปิก้าก็ได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ สรุปคือคุณปิก้าชนะไปด้วยคะแนน สองศูนย์ นะฮะในรอบนี้นะครับ โอ้โห จำนวน unit นี่ขนาดฝั่งสีส้มมีจำนวน unit เยอะกว่านะเนี่ยยังแพ้เลยนะฮะ อ่า ตรงนี้ สิ่งก่อสร้างแล้วก็ทรัพยากรฝั่งสีแดง โอ้โหนำมาตลอดตรงนี้มีไขว้กันเล็กน้อยนะ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็นำนะ แล้วก็ชนะไปที่สุดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ